สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมอยู่กับช่องล็อกกี้อินดี้สายจวดครับ เอารถทอธงเกิดอะไรขึ้นครับทำไมจอดสนิทเลย มาดูกันต้อมจะถึงไหมต้อมจะถึงไหมต้อมจะถึงไหมต้อมไม่ถึงครับ ต้อมไม่ถึงแล้ว ไม่ถึงก็ยกครับ งานนี้ ไม่ต้องรอกัน นะ ไม่ถึงก็ยกครับ เดี๋ยวเราจะไปทาง ซ้ายทางซ้ายเราจะไปทางซ้าย ไม่ต้องรอแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับทอธง เดี๋ยวเราจะออกซ้ายทอธงไปเลยครับ เอาให้ดับคาเลย ยังบอย ท่อลวดบ่ มันกดล้อลอยกดล้อลอย อะไรวะเกียร์ ดินไม่อยากจะลงครับดินไม่อยากจะลงนี่ ดินไม่อยากจะลงครับ ต่อธงเหยียบบังฝุ่นตัวเองขาดหมดเลย หางด้วนแล้วต่อธงหางด้วนแล้ว
ไปออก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 
เอาไอ้นั่นรัดไว้เลยบ่ ถอยเสียหักลงมาเลยบ่
หักเต็มหักเต็ม
<laughs> เหยียบบังฝุ่นตัวเองครับจมครับ จมแล้วก็เลยดิ้นเหยียบบังฝุ่นตัวเองขาด เป็นเรื่องธรรมดาครับ อันนี้เจ้าเอ็กซ์ครับช่วยดัน เสียบอย ยังไม่ยอมเทยังไม่ยอมเท เราก็จะกลับไปใส่ดินครับ เพราะว่าไม่มีอะไรมากมายนะ ก็จอดดูกันครับจอดดูกันจอดช่วยเหลือกันนะครับ ใครที่ มีปัญหาอะไรก็จอดช่วยกันครับแต่ถ้าแบบนี้ก็คือมัน ไม่ลำบากมากครับมันไม่ลำบากมาก เราก็กลับไปใส่ดินได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการจมครับ ถอยเหยียบบังฝุ่นตัวเองขาดครับทอทง อามน้อยมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปบ่อเลย วันนี้นี่ที่เทก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับ ทุ่งนา ส่วน ที่บ่อก็ ขยับไปนู่นครับขยับไปอยู่ตรงท้ายป่ายางแล้ว เพราะว่าดิน หน้าดินตรงนี้จะหมดแล้วนะครับ ไปลอกเอาสต็อกดินเราตรงนู้นนะครับ มีรถเสียเนตรไร้สังกัด มาแอบดูลูกน้องว่าเสียเนตรนี่ <laughs> อาจารย์ชูก็กำลังตักให้ต้อมหมอความ ว่าหน้าเข้าไปเลยดีกว่า เข้ามาเลย เรียบร้อยครับ นี่เราก็เข้ามาถึงปากบ่อแล้ว วันนี้จมกัน2 คัน 3 คันไปแล้วครับทอทง ต่อต้อมแล้วก็เจ้าอามจมไปแล้ว วันนี้อินดี้ไม่แรงแต่ไม่จมครับวันนี้ เพราะว่าล้างคัดใหม่แล้ว ต้องยืนดีๆครับ ยืนให้ไม่เจอที่หล่มนะ ถ้ายืนไม่เจอที่หล่มก็สบายครับรอดตัว เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้แล้วผมก็จะไลฟ์สดให้พี่น้อง FC ได้ชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม เสี่ยเนตรครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ช่องนี้อาจจะสาระไม่เยอะครับ แต่ความสนุกมีแน่นอนนะครับ บ๊ายบาย